สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะสามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูนะคะว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรชาวราศีสิงห์ โอ้ พลังงานของคุณนะคะนกรู้สึกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของชีวิต ความมั่งคั่งดีนะคะนะเป็นไพ่ ควีนเหรียญนะคะก็ขึ้นมาดีนะ มีการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ พลังงานของคุณอะในช่วงนี้ดูน่าค้นหานะก็คือมีเสน่ห์น่าค้นหาดูน่าหลงไหลนะคะ ดูมีมนตราดูมีมนต์ขลังอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็โอ้โหพลังงานขึ้นมาดีไพ่9เหรียญนะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะแล้วก็จิตใจของคุณก็เข้มแข็งมีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ดีด้วยนะคะเนี่ย ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะ ด้านที่คุณให้ความสนใจหนึ่งถ้วย ความสุขความสดใสความ ชื่นอกชื่นใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้รับความรัก หนึ่งถ้วยก็เป็นความรักความรู้สึกนะคะ อย่างที่บอกว่าความสดชื่นสดใสความมีชีวิตชีวาเนี่ยเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้หรือว่าจะมีใครมามอบให้คุณก็ได้เช่นกันนะ คนรักอาจจะรักคุณมากขึ้นแสดงออกมากขึ้นใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะคุณไพ่6เหรียญเนี่ย support คุณมากขึ้นช่วยเหลือให้เวลา ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะเรื่องเงินด้วยก็ได้เวลานะคะ ความใส่ใจอะไรเงี้ย พอดูในเรื่องของความรักนะคะในช่วงนี้คุณ อาจจะได้ไปทำบุญไปช่วยเหลือผู้คนแล้วคุณก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจก็ได้นะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย มาดูซิในเรื่องของความรัก เป็นอย่างไรนะคะ คุณน่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขาแบบมีคนเข้าหาเยอะอะไพ่ห้าไม้เนี่ย มีตัวเลือก หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีสิงห์ ยังเป็นอะไรที่แบบ ยังไม่นิ่งยังไม่มั่นคงนะคะต้องแบบประคองไปก่อนแต่ถ้าถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะประคองได้นะคะ ขอขยายไพ่ห้าไม้ ห้าดาบ บางทีคุณรู้สึกเหนื่อยคุณอยากจะถอดใจคุณท้อ คุณอาจจะท้อกับ ความเป็น ตัวเขาจนเกินการที่เขาเป็นตัวเขาเองมากจนเกินไปอ่ะ ให้อิสระกับตัวเองอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากทำอะไรก็ทำคือแบบบางทีไม่ได้สนใจความรู้สึกของเรามากมากๆอ่ะ ชาวราศีสิงห์ก็แบบบางทีก็เหนื่อยนะคะ นกรู้สึกว่าเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นนะชาวราศีสิงห์เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกกับคุณมากๆนะคะในสายตาเขาคุณเป็น Queen of Wands นะคะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วก็ ฮอตเลยแหละนะคะในสายตาเขาก็คือคุณก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ ก็คือพิเศษเนาะ พิเศษนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติได้ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาว ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะขึ้นมาเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาทุกธาตุเลยเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เราก็รู้สึกว่าเขาอะ ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกนะคะว่าจะยังไง ขอดูไพ่สองดาบหน่อย เขายังให้ความสนใจคุณมากๆอย่างที่บอกเลยเขายังมีความปรารถนาที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยากนะนกมองว่าอย่างนั้นนะไม่ได้ง่ายนะคะมีเรื่องของระยะทางระยะห่างความแตกต่าง คือมีอุปสรรคแน่นอนอ่ะเนี่ยดูไพ่แต่ละใบนะคะอันนี้ก็มีไฟอยู่ตรงหน้านะคะ ไฟอยู่ตรงหน้าแล้วก็นี่ก็ต้องแบบพายเรือข้ามน้ำนะคะสองดาบก็คือความกังวลเนาะ เป็นความรู้สึกของฝั่งเขาก็ได้นะที่แบบว่า รู้สึกกังวลกับอุปสรรคเหล่านี้นะคะ แต่เขาหายอมแพ้ไม่นะคะ นะเนี่ย คนคนนี้ก็คือเขามีแรงใจที่จะไปต่อกับคุณนะคะบางท่านบางคน เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาก็รักคุณแล้วก็รักคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ รักบุตรรักบริวารของคุณด้วย นกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขารักคุณนะดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยถ้าเขาเด็กกว่าคุณเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ไพ่ของนักการเมืองเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ พ่อไม้แม่ไม้ธาตุลมเมถุนตุลกุม คือเขาไม่ได้มั่นใจหรอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปแบบไหนแต่ตอนนี้คือเขามีความสุขมากนะคะไพ่ The Sun ขึ้นมาคุณคือคนที่ใช่ที่สุดณเวลานี้เลยนะคะชาวราศีสิงห์คือเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วทุกอย่างมันโอ้โหสดใสนะคะโลกใบนี้คือ เป็นทุ่งดอกไม้แบบนี้นะ ทุ่งดอกทานตะวันนะคะเขามีความสุขในใจเหลือเกินนะคะในตอนนี้แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะช่วงเวลาดีๆแบบนี้ไป คุณเกี่ยวข้องกับชาววันอาทิตย์ได้คนที่เด็กกว่าคุณหรือคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ บางท่านบางคนจบกันไปแล้วแล้วก็กลับมาให้โอกาสกันอีกก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ Hierophant ต่างกันในเรื่องของศาสนา วัฒนธรรมประเพณีเชื้อชาตินะคะ คนที่ตัดจบกันไปคุณมีโอกาสได้ ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งอะ คุณจะมีการกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่จบกันไป แต่นั่นแหละที่นกบอกว่าบางคนเคยจบกันไปแล้วก็กลับมาอีกนะคะ Queen of Swords พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ5เหรียญ King เหรียญ รักต่างวัยได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจน เท่าไหร่นักนะคะที่นกเห็นนะยังเป็นอะไรที่แบบว่า ยังเลือกอยู่ ยังเรียนรู้กันอยู่ อาจจะยังไม่ได้รู้จักตัวตนของกันและกันแบบ ทั้งหมดในเวลานี้นะ หรือบางคนเนี่ยคุณไปเจอกับคนที่เขากำลัง อยาก สร้างเงิน สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ หรือบางคนชีวิตดีอยู่แล้วเขาก็อยากที่จะทำธุรกิจอะชอบนะคะ พูดได้หลายภาษาเป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้านนะ ชาววันศุกร์นะคะณเวลานี้นกมองว่าคุณสำคัญที่สุดเอาจริงๆต่อให้เขาจะมีใคร เขาจะมีใครคนอื่นๆที่เข้ามาด้วยนะเขาก็คุณพิเศษที่สุดนะสำคัญที่สุดนะคะ มาดูว่า action ของเขาเป็นยังไงแล้วก็ ไพ่สรุป action ของเขาก่อนเนาะแล้วก็ไพ่สรุปนะคะ Emperor นะคะ action ของเขา Tower Queen of Swords ชาววันเสาร์ ชาววันจันทร์นะคะ action ของเขา นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากขึ้นนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากฝั่งเขา เขาจะอยากมั่นคงกับคุณมากขึ้นด้วยตัวเขาเองนะ ไม่ได้เกิดจากอะไรเพราะว่าตัวคุณเองอะเป็น Queen of Swords นกมองว่าคุณจะนิ่งมากขึ้นคุณจะแบบ โอ้ยจะใช้คำว่าเลือดเย็นไม่ได้นะ <laughs> เราไม่ได้ คือตัวคุณเองเนี่ย คุณเริ่มที่จะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ นะ คุณโฟกัสที่ตัวเองคุณเริ่มที่จะแบบ กลับมารักตัวเองมองไปที่ข้างหน้าดูอนาคตนะคะดูชีวิตของตัวเองจะทำยังไงให้ชีวิตของตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยมีความสุข ทีเนี้ยนกรู้สึกว่าตัวเขาอะอยากที่จะพูดคุยกับคุณมากขึ้นอยากเอาใจใส่มีเวลาให้กับคุณมากขึ้น เขาอยากมั่นคงกับคุณนะแล้วบางทีเนี่ยนะคะไพ่คิงเหรียญขึ้นมาเนี่ยนกรู้สึกว่า เขาอยากจะมั่นคงเพื่อที่จะดูแลคุณได้ด้วยนะเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยนะช่วงเนี้ยว่าเขาจะพูดบอกรักคุณบ่อยหรือแสดงออกถึงความรักความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมากขึ้นนะในช่วงนี้เลยนะคะ ใช่ มีการบอกรักมีการใส่ใจกันมากขึ้นนะคะนี่คือ action ของเขานะ ขอดูไพ่สรุปหน่อย ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ นกมองว่าความรักของคุณกำลังจะสดใสนะ กำลังจะมีความสุขมากขึ้นน่ะ คนที่จบกันไปได้กลับมาพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคนที่ไม่เข้าใจกันอยากจะเลิกอยากจะถอดใจกันไปก่อนหน้านี้ก็เหมือนเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ ความรัก สุขสงบมากขึ้น มีความหวังร่วมกันมากขึ้นนะคะเนี่ยมีความสุขทุกเวลานะคะไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันเนาะ เนี่ยได้เจอกันบ่อยใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรไพ่หนึ่งดาบก็คือ ไม่ยอมแพ้อะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะ พร้อมที่จะแบบสู้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นะประมาณนั้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ คนโสดพลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานตัวตนของคุณ ชาวราศีสิงห์ นกรู้สึกว่าคนที่เงียบหายกันไปอ่ะ คนที่ไม่ได้คุยกันแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ยุติกันไปละถอดใจกันไปละ อยู่ๆกลับเข้ามาค่ะ ชาวราศีสิงห์ นะ มีเกณฑ์ว่า เขาอาจจะมองคุณดูคุณแล้วมองว่าคุณมีเสน่ห์ดูโดดเด่นนะคะ ในช่วงนี้อยากกลับเข้ามาค่ะ สนใจคุณกลับมาสนใจคุณ คนที่ห่างหายนะแฮงแมนเนี่ย คนที่แบบว่าหยุดคุยกันไป จะกลับเข้ามานะคะเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนที่เด็กกว่าคุณได้ชาววันอาทิตย์นะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุมบอกไปแล้วเนาะ ชาวราศีเมษเนี่ย คนที่เงียบหายอ่ะ โอ้เขายังไม่ได้ตัดใจจากคุณนะคะ ที่นกเห็นเลยก็คือยังเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้คาดหวังคุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ได้ แล้ว คุณอาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในด้านที่คุณให้ความสนใจนะ แต่จะมีคนอยากกลับมาชนะใจคุณค่ะ จะติดต่อคุณมาในช่วงนี้เลย เพื่อที่ อยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาส่องคุณอยู่สักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าเขารอจังหวะเวลามาสักพักหนึ่งละ แล้วก็อยากที่จะเข้าหาคุณ เขาจะเข้ามานะคะ เข้ามาพูดคุยกับคุณเพื่อที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณต่อนั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็น คนที่เคยเงียบหายกันไปนะคะ ที่จะกลับมา เชื่อมแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา นะคะ แล้วมีใครอีกไหมขอดูสิ คนเก่าจริงๆค่ะ คนเก่ากลับมาขอโอกาสนะคะ พลังงานในช่วงนี้ นะ คุณจะให้อภัยหรือเปล่าอยู่ที่คุณนะ ขอดูซิกลับมาดีไหมนะคะ ชาวราศีสิงห์คนโสด คนไกลได้นะ คนคนนี้ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ กลับมาดีไหมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน กลับมาดีไหม เหมือนโตขึ้น เหมือนเขาจะโตขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง ทางฝั่งเขามากขึ้น คิดได้แหละ กลับมาได้คำตอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณละ ถึงกลับมานะคะ กลับมานกมองว่า อยากจะทำตัวดีนะเนี่ย อยากจะทำตัวดีให้คู่ควรกับความรักของคุณนะคะ นกรู้สึกว่าการมาของเขาเนี่ย น่าจะเป็นการมาที่ดูจริงจังมากขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่คุณอ่ะอาจจะแบบเฮ้ยกลับมายังไงเนี่ย จะคิดเยอะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า กลับมาครั้งเนี้ยจะยังไง ดูจริงจังนะคะ หลังจากที่เขาไปคิดไปตกตะกอนแล้วนะคะ เขาถึงกลับมานกมองว่าเขาเห็นคุณค่าของเพื่อนๆแหละนะ ชาวราศีสิงห์เขาถึงกลับมานะคะ นกว่ามีโอกาสได้พัฒนานะ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะมั่นคง แล้วก็จริงจังมากขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดนกสามารถใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปได้ก็จะแปะไว้เลยเนาะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ช่วงนี้ยังลงหัวข้อหรือว่ารายละเอียดอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ระบบหรืออะไร ตอนนี้นกก็กำลังแบบติดต่อนะคะ กับทาง YouTube อยู่เหมือนกันนะคะ แบบว่าเพื่อที่จะให้กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะ สวัสดีค่ะทุกคน